มาตายีนะ ลูกนายรุ่งโรจน์ใจแจ้งรับ ความขอช่วยเหลือจาก นายนางสองคนนะเนื่องมาจาก ที่ได้มาขอความช่วยเหลือในการบำเพ็ญหรือ เพื่อต้องการ บำเพ็ญแผ่เมตตาอุทิศทานขอกรรมกรรมอโหสิกรรมให้เจ้ากรรมนายเวรเนี้ยสาเหตุอะไรที่หนูต้องเดินทางมาหาลุงเพื่อ รักษาตัว หรือในกรณีไหนบ้างที่เกิดรุมร้าวถึงว่าได้มาหาลุงเนี้ย
เพื่อรักษาตัว
เอาส่งเสียงให้มาให้ชัด
เพื่อรักษาตัวแล้วก็
ปกติเนี่ยตัวเนี้ยหนูเป็นไข้อะไรกับตัว
ปวดท้องบ่อย
ปวดท้องบ่อย ในกรณีปวดท้องเนี้ย ลำไส้หรือกระเพาะหรือส่วนหนึ่งส่วนใด
อ๋อ
รู้
กระเพาะ
กระเพาะ อั้น
อั้นฉี่บ่อย
ฉี่บ่อยอั้นไม่อยู่
อั้นฉี่บ่อยอั้นไม่อยู่
เก็บถ้าอั้นเนี้ยจะทำให้เกิดอาการปวด
ปวด
มั่วแบบ
มั่ว
ในเรือนร่างให้สับสนทำให้เราสับสนใช่ไหม
อืม ค่ะ
หลังจากนั้นหนูเป็นมากี่วันกี่เดือนกี่ปี
หนูเป็นมาประมาณ2 ปีแล้วค่ะ
2 ปีใช่ไหมไปรักษาที่ไหนก็ไม่ดีขึ้น
ค่ะ ค่ะไปรักษาที่ไหนก็ไม่ดีขึ้น
มีแต่ประมาณนั้นกับเพิ่มขึ้น
มีแต่ประมาณนั้นเพิ่มขึ้น
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หลังจากนั้นหนูก็ไม่รู้ไงก็ได้คุยกับลุงขอเบอร์โทรเขาได้คุยกับลุงหลังจากนั้นก็ตัดสินใจมาเพื่อให้ลุงเนี่ย ช่วยรักษาให้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทีนี้ของลุงเนี่ยก็คือถ้าถามว่าในการรักษาของลุงเนี่ยไม่ต้องกินยาหรอกนะมีใบนี้เอาให้ชัดนะมีใบนี้ก็คือโฮมาตายี16 ครั้งนะโม3จบข้อ1 2 3 4 5เป็นการแผ่เมตตาอุทิศทานขอขมากรรมอโหสิกรรมให้เจ้ากรรมนายเวรเพื่ออ่านใบขอพรเนี้ยไปส่งอาหารที่ให้เจ้ากรรมนายเวรหลังจากนั้น เดี๋ยวหนูก็หาย
จ้ะค่ะค่ะ
นึกออกไหมถ้าทำตามที่ลุงบอก
ค่ะ
แล้วเสร็จก็ตัดสินใจวันนี้เป็นวันที่24
ลุง
เดือน ตุลาคม 2567ใช่ไหม
ค่ะ
ตัดสินใจบำเพ็ญปิดวาจาไม่พูดรุดซิดปากเลย
ค่ะ
3 วันโลกภายนอกไม่สนใจโทรศัพท์อะไรก็ไม่สนใจทั้งคู่นะเสร็จทีนี้
ทำมา ค่ะ อืม
ปิดวาจา3 วันก็ไปครบวันที่28อีก4 วันรวมทั้งหมด7 วันแต่อีก4 วันคงที่เหลือเนี้ยสำรวม อ่านใบขอพรอย่างเดียว30 เที่ยว50 เที่ยว100 เที่ยวแต่ละวันหิวกิน ง่วงนอน ร้อนอาบน้ำตื่นขึ้นมาอาจารย์บอกว่าลุงบอกว่าทำอะไรนะอ่านใบขอพรหรือภาวนาโฮมาตายีอย่างเดียว
อืม อ่า ค่ะ
ไม่คิดไม่สนใจเรื่องอื่นเลยโอเคไหม
ค่ะ โอเคค่ะ
โอเคนะเอาขอให้หนูสำเร็จมรรคผลทุกประการเลยนะทั้งนายด้วยนะทั้งสองคนแหละแล้วหลังจากนั้นใน YouTube ใน TikTok เนี้ยในเฟซเนี้ยลุงออกได้เลยนะเพื่อได้ช่วย
ค่ะ
เป็นอะไรให้กับคนเขาอะไรนะเนี่ยอุทาหรณ์หรืออะไรนะ
ค่ะ
เพื่อให้คนเขารู้ว่าไม่ต้องกินยาถ้าทำตามลุงนึกออกไหม
ค่ะ ค่ะ
ครับ
โอเคยินดีหนูอายุเท่าไหร่
หนูอายุ29ค่ะ
เสียงดังๆหน่อยวัน
อายุ29ปีค่ะ
ของนาย
32ครับ
29 32นะน่ารักทั้งคู่เลยเอา แต่ตอนนี้ไปเริ่มแล้วรุ่นที่ปากนะ
ครับ
โอเคนะ
ครับ
โอเคนะ
ครับ
เอาในนั้นเอาไว้แค่นั้นแหละนะโอเค